ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์ ทั้งมือใหม่และก็มือเก่านะครับ นานๆผมจะลงคลิปยาวสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าความเป็นห่วงพี่น้องครีเอเตอร์นั่นแหละนะครับ บางคนนะผมไปดูนะ ทำมานานอ่ะ เป็นปีกว่าแล้วปีครึ่งแล้ว จะสองปีแล้วนะครับ ยังไม่ผ่านสร้างรายได้สักทีนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าแต่ละคนน่ะกับ Facebook เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โพสต์อะไรกันบ้างนะครับ เราที่ต่อไปเนี่ยนะครับ ผมจะมาบอก ให้พี่น้องเนี่ยนะฮะคิดใหม่ทำใหม่เลยนะครับ ล้าง ล้างรอบไปเลย ให้คิดว่าตัวเองอ่ะเพิ่งเปิดโหมดมืออาชีพมาใหม่ๆ ผมจะบอกสูตรเลยนะครับ พี่น้องเคยได้ยินกูรูท่านไหนบอกมานะ ตรงล้างไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ผ่านสร้างรายได้สักทีไง มันต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนแล้วครับ พี่น้อง เอาแล้วจะเปลี่ยนยังไงล่ะครับ เอางี้ครับพี่น้อง พี่น้องโพสต์แค่ สี่โพสต์ก็พอนะครับ พี่น้อง วันละสี่โพสต์พอนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้พี่น้องเนี่ยมีเวลาทำอะไรอย่างอื่นเยอะขึ้น มากขึ้น โพสต์แรก คือ โพสต์ตอน หกโมงเช้าก่อนไปทำงาน อ้าวแล้วจะโพสต์ว่าอะไรล่ะ โพสต์ว่า ง่ายๆเลยครับ สวัสดีตอนเช้าครับ อันนี้คือโพสต์แรกนะครับผม อ่า พอโพสต์ลงไปปุ๊บนะครับ พี่น้องก็ไปมีปฏิสัมพันธ์กับ ครีเอเตอร์ท่านอื่นตามปกติเลย จากนั้นนะครับ ไปโพสต์อีกที รอบกี่โมง รอบสายครับ ถ้าพี่น้องมีเวลานะครับ สักช่วงสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมงก็ได้นะครับ เอาสักสิบเอ็ดโมงแล้วกัน โพสต์อีกรอบหนึ่งรอบสองนะครับนะฮะโพสต์อะไรดีล่ะครับ โพสต์อะไรก็แล้วแต่พี่น้องเลยครับนะจะลงคลิปสั้น หรือว่าจะลงคลิปยาวก็ได้นะครับ แล้วแต่พี่น้องเลย โพสต์ที่สามโพสต์อะไรดีล่ะนะครับ โพสต์ว่าอ่า เป็นข้อความก็ได้ เป็นรูปภาพก็ได้ นะครับ ง่ายๆ สั้นๆ อย่างเช่นอ่าบางคนอาจจะอ่า ตำบักหุ่งอยู่นะฮะโพสต์รูป ตำซั่ว โพสต์รูปตำแตงตำถั่ว ตำอะไรก็แล้วแต่นะครับ โพสต์อาหารการกินก็ได้ โพสต์ที่สองกับที่สามนี่คือจะสลับกันก็ได้นะครับ จะรูปภาพข้อความ หรือว่า จะเป็นรูปอาหาร รูปเครื่องดื่มอะไรก็ได้นะครับ เนี่ย แต่โพสต์แรกเนี่ยจะต้องรักษา standard ไอ้โพสต์โพสต์แรกกับโพสต์สุดท้ายนะ เราต้องรักษา standard ไว้ให้เหมือนกัน นะฮะ จำได้ไหมฮะ คือโพสต์แรกคือ สวัสดียามเช้าครับ หรือว่าสวัสดีตอนเช้าครับ หรือว่าอรุณสวัสดิ์ครับ นะฮะ อะไรก็ได้นะครับ ทุกวันนะ ตอนหกโมงเช้านะ โพสต์ต่อมา โพสต์ที่สองคือ ตอนสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมงนะครับผมโพสต์ที่สามคือรอบบ่ายนะครับสักสี่โมงเย็น หรือว่าห้าโมงเย็นนะฮะ แล้วโพสต์สุดท้าย standard เหมือนกับโพสต์แรกเลยครับ สักสองสามทุ่มนะครับสองทุ่มสามทุ่มบางคนอาจจะว่างสี่ทุ่มนะฮะ แล้วโพสต์ว่าอะไรล่ะ โพสต์ว่า ฝันดีครับ ฝันดีค่ะ หรือว่า อ่าราตรีสวัสดิ์ครับราตรีสวัสดิ์ค่ะพอใจไหมฮะ พี่น้อง นะฉะนั้น โพสต์ต่อวันเนี่ยวันละสี่โพสต์เนี่ยครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยวันละสี่โพสต์นะ นะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ผ่านสร้างรายได้นะครับกับ มือเก่าที่ยังไม่ผ่านสร้างรายได้สักทีนะครับ เอาแค่หลักๆวันละสี่โพสต์นะครับผม ไม่รบกวนเวลาพี่น้องเกินไปนะครับส่วนโพสต์ โพสต์ที่สองกับโพสต์ที่สามเนี่ยนะครับ จะอะไรก็ได้จะคลิปเดียวคลิปยาวคลิปสั้นข้อความรูปภาพอะไรก็ได้ คือไม่จำกัดนะครับผม นะ ส่วน โพสต์แรกกับโพสต์สุดท้ายเนี่ย ให้โพสต์ว่าตอนเช้านะฮะสวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับสวัสดียามเช้าค่ะ นะครับกับโพสต์สุดท้าย ก่อนเข้านอนราตรีสวัสดิ์ครับราตรีสวัสดิ์ค่ะ ฝันดีครับฝันดีค่ะ โอเคนะฮะฉะนั้น เหลือเพียงแค่สองโพสต์ พี่น้อง ต้องคิด ต้องคิดเองนะครับ อันนี้ผมให้หลักการไปแล้วนะครับ standard สองโพสต์นะครับอีกสองโพสต์คืออิสระพี่น้องต้องเอาไปคิดเอง นะคิดเอง แล้วเราไปทำมันดูครับสักสามเดือนนะฮะสักสามเดือน แล้วเดี๋ยว จะต้องผ่านสร้างรายได้นะครับ ส่วนใคร สามเดือนแล้วโพสต์ไปแล้วไม่ผ่านสร้างรายได้นะครับจะต้องติดปัญหาอะไรแล้วล่ะนะครับผม นะ เนี่ยทำอย่างนี้ทุกวันนะครับสามเดือนนะ เดี๋ยวจะผ่านสร้างรายได้เองนะครับ นะ แล้วค่อยมีปัญหาอะไรค่อยมาคอมเมนต์คุยกันนะฮะว่ามันติดอะไรทำไมถึงโพสต์ไม่ได้สี่โพสต์เนี่ยทำไมถึงโพสต์ไม่ได้ แล้วทำไมถึงสร้างรายได้ไม่ได้นะครับ ค่อยมาว่ากันใหม่นะครับส่วนสูตรของผมเนี่ย ผ่านสร้างรายได้แล้วนะครับผ่านสร้างรายได้หมดแล้ว นะครับผม อ่ะเป็นกำลังใจพี่น้องทุกคนครับถือว่า ไม่ยากเกินไปนะครับทำได้นะครับสี่โพสต์นะฮะวันละสี่โพสต์นะ นะเลขสี่นะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สามารถอ่าสร้างรายได้ไปด้วยกันนะครับคว้าเงินในอากาศให้ได้ บางคนอาจจะได้ร้อยเหรียญ บางคนอาจจะได้เดือนละสองร้อยเหรียญบางคนอาจจะได้สามร้อยเหรียญนะครับ บางคนอาจจะได้เดือนละสี่ร้อยเหรียญนะครับอาจจะการทำงานตรงนี้มันไม่เท่ากันนะฮะแต่ขอให้ ทำจริงเถอะนะครับขอให้ตั้งใจทำจริงมีความสุขกับเขานะครับ Facebook นะครับ สำหรับวันนี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ ลาไปก่อนครับ ทิติวัฒน์ธนิตวรสิทธิ์ครับ สวัสดีครับ